วิธีให้ยากับน้องหมากันนะคะ หลายคนอาจจะนึกว่าการให้ยาเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย เชอรี่ไปคุยกับหลายคนค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มียาหลายเม็ดแบบนี้นะคะ น้องหมาตัวไหนที่ปากใหญ่หน่อยอย่างเช่นสายลมสามารถให้ทีหนึ่งสองเม็ดได้ ขั้นตอนแรกคืออ้าปากหมา แล้วก็ยัดเข้าไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะคะ เสร็จปุ๊บก็คือให้เราปิดปากเขา เราก็ลูบคออย่างเงี้ยค่ะ ให้เขารู้สึกผ่อนคลายว่าเออเนี่ยกลืน แล้วก็พูดว่ากลืนแบบนี้นะคะ คือไม่ต้องกลัวนะคะว่าน้องหมาเขาจะออกถ้าเรายัดเข้าไปลึกที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเรายัดไม่ลึกเขาจะคายยาออกมาได้ แล้วจะทำให้ยาเนี่ยมันเละแล้วมันจะยิ่งขมลิ้นเขานะ
เดี๋ยวทำให้ดูใกล้ๆกันอีกทีนึงนะคะ อ้าปากยัดเข้าไปให้สุดปิดปาก ลูบ พูดกลืนและอย่าลืมชมเขาด้วยนะคะว่าเก่งมาก อย่าลังเลที่จะยัดนะคะ ตอนแรกเชอรี่ก็เป็นค่ะ แต่พอฝึกไปเรื่อยๆก็เก่งขึ้น
ให้เขากินน้ำอีกนิดนึง ถ้าเกิดเขาไม่ยอมกินน้ำนะคะ เอาสลิงดูดน้ำแล้วก็ป้อนน้ำให้เขา คือที่ต้องป้อนน้ำตามเนี่ย เพราะว่าเพื่อที่จะให้ตัวยาเนี่ยเข้าไปข้างในลึกที่สุดนะ แล้วก็เป็นการทำให้เขาอะได้กินน้ำเยอะขึ้นด้วยค่ะ แต่ก่อนสายลมไม่ค่อยได้กินน้ำ แต่พอเราเอาสลิงใส่ให้เขาแบบเนี้ยทำให้เขาฝึกกินน้ำเยอะขึ้นในแต่ละวันนะคะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ เป็นวิธีการป้อนยาให้กับน้องหมาง่ายๆค่ะ ใครติดปัญหายังไงเขียนคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าติดปัญหาอะไรอยู่บ้าง วันนี้เชอรี่กับสายลมลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย